เฮ้ยอะไรมดเหรอ
เฮ้ยแถวนี้ที่ไหน
ใช่เราเอง
<laughs>
ไม่
ไอ้เหี้ย
สุดว่ะ
เออ
ไม่สนเลยเหรอ
หลุดเลยสัตว์มั้ง เฮ้ย แล้วใครมันเป็นนี่อะไรมันเอากะลาไปกะ ใครมันต้มน้ำแล้วชอบฉีกกะลาไว้เหี้ย
โอ้ยเฮียยิงปลาไม่โดนเลยเฮีย โอ้ยโอ้ยสัตว์น้ำตาแตกเลยเฮีย
เฮ้ยใคร ใครมีกะลาเอากะลามาดิเหี้ยแดกน้ำ
ไม่มีอะไร
แล้วกะลาไปไหนหมดอ่ะ